อินเทอร์เน็ตหลุดพอดี แล้วเป็นจังหวะที่ EA กำลังจะปิดกำไรอยู่แล้วเนี่ยนะครับโอ้โหบอกเลยว่างานเข้าแน่นอนนะครับ
You stay on my mind every day and every night. You do. You stay.
สวัสดีครับ ผม Benz Kittiwat นะครับ Wealthy Robot Trading โปรแกรมที่จะเปลี่ยนการเทรดของทุกคนให้ง่ายไปตลอดกาลครับ วันนี้นะครับผมจะมาตอบคำถามคำถามหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับการรัน EA จำเป็นหรือไม่ที่จะต้องเช่าตัว VPS Server นะครับ ผมจะบอกว่าการรัน EA เนี่ยนะครับสำหรับคนที่รันอยู่ที่บ้านเอง ถามว่ารันได้ไหมจริง ๆ รันได้นะทุกคนนำไปรันเองที่บ้านก็ได้ แต่สิ่งที่ทุกคนจะต้องแบกรับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นก็คือ หนึ่ง ค่าไฟที่จะต้องแบกรับนะครับ อย่างที่ สอง คือความเสื่อมสภาพของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของเรานะครับ อย่างที่ สาม ก็คือตัวอินเทอร์เน็ตนะครับสามารถหลุดได้ตลอดเวลานึกออกใช่ปะเพราะฉะนั้นนะครับปัญหาข้อที่สามเนี่ยจะเป็นปัญหาสำคัญมากๆเลย ถ้าเกิดว่าอินเทอร์เน็ตหลุดทำให้การทำงานของตัว EA เนี่ยนะครับเกิดสะดุดได้นะครับ จังหวะหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าเรานะครับอินเทอร์เน็ตหลุดพอดี แล้วเป็นจังหวะที่ EA กำลังจะปิดกำไรอยู่แล้วเนี่ยนะครับโอ้โหบอกเลยว่างานเข้าแน่นอนนะครับเราจะอดปิดกำไรในช่วงจังหวะนั้นไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเช่าตัว VPS Server นะครับสิ่งที่เรามั่นใจได้เลยคือความปลอดภัยนะครับเพราะว่าการล็อกอินในการเข้าใช้งาน VPS Server เนี่ยจะเข้าผ่านด้วย ไอ พี address นะครับแล้วก็ password ที่เราตั้งแบบส่วนตัวนะครับเพราะฉะนั้นจะไม่มีใครเข้ามายุ่งเกี่ยวกับ VPS Server ในการรัน EA ของเราได้เลยนะครับข้อที่ สอง ก็คือจะทำให้ตัว EA ของเราเนี่ยนะครับได้ทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับแล้วก็มีคุณภาพสูงมากๆ และเทรดแบบต่อเนื่องไม่มีหยุดนะครับนะรัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับรายจ่ายในการเช่า VPS เนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าเป็นแบบ Fixed Cost ครับจะไม่มีเพิ่มหรือลดอย่างแน่นอน ถ้าเกิดว่าเราได้เลือกสเปคที่มันถูกกับ EA ของเราแล้วนะครับอย่างที่ผมใช้งานเนี่ยนะครับ VPS ที่ผมเช่านะตกต่อเดือนแล้วประมาณ สามร้อย บาทแค่นั้นเองในการรัน EA แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อ หนึ่ง เดือนนะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจอยากจะใช้ EA ของผมเนี่ยนะครับก็ทักเข้ามาสอบถามข้อมูลได้เลยนะครับผมเตรียมไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้ว สุดท้ายถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ